การซอลาวัตนบี ใส่ จะใส่ คำว่าไซยิดีนาได้ไหม อ่านี่ก็เป็นคำถามหนึ่งเหมือนกันนี่ พี่น้องครับ จริงๆแล้วคำถามนี้ทุกคนก็น่าจะทราบดี น่าจะรู้ดีแต่เขาอาจจะยังคลางแคลงใจ ยังไม่มั่นใจ อ่ายังไปขวาไปซ้ายยังไปไม่ได้มั้ง ก็เลยส่งคำถามมาว่า ซอลาวัตนบี จะใช้คำไซยิดีนาด้วยได้ไหม พี่น้องครับ คำว่าไซยิดีนานี่มันเป็นตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งผู้นำของเรา นายดอลลอฮ์เป็นกำนัน กำนันนี่คือตำแหน่งของเขา ทีนี้ถ้าเราจะไปขอความช่วยเหลือหรือเราเอ่ยถึงดอลลอฮ์ เราไม่ได้ใส่ตำแหน่งเจ้าตัวจะรู้สึกยังไง ดีไม่ดีเขาจะมองไอ้เด็กคนนี้ก้าวร้าวนี่ คุยกับกำนันไม่มีมารยาท อ่า สมมุติว่ากำนันชื่อดอลลอฮ์เราก็เรียก เฮ้ยบางดอลลอฮ์ อ่าเนี่ยผมบ้านผมเนี่ย น้ำท่วมหน้าบ้านอยากจะได้ดินถมสักคันหนึ่ง เอ๊ะผมคิดว่ากำนันหาให้ไหมนะคนแบบนั้น แต่ถ้าเราไปบอกนี่กำนันล่อนี่ บ้านผมนี่เดือดร้อนในน้ำขัง อยากจะได้ ดินสัก คันรถนี่ ดีไม่ดีได้สองคันนั่นอ่า เช่นเดียวกันนบีกับเรา เราอุมมะท่านเป็นผู้นำ ผู้นำของเราอ่ะ เลยได้อย่างที่สุดเหมาะสมที่สุดสมควรที่สุด ที่เราผู้น้อย ขนานนามเรียกเอ่ยนามนบีเราว่าไซยิดีนามุฮัมมัด อ่า เฮ้พี่น้องลองนึกดูดิเวลาเราเอ่ยถึงไซดีนาลีเราเอ่ยถึงอาลีบินอบีตอลิบเรายังใส่ไซดีนาได้เลย เราเอ่ยถึงอบูบักรเรายังใส่ไซดีนาอบีบักรเลยกี่แล้วตา <laughs> อ่าไซดีนาอบูบักรเลยกี่แล้วตา เอ่ยถึงอุมัรอิบนุคอตตับเราก็ยังใส่ไซดีนาอุมัรเห็นไหม แล้วคนเหล่านั้นใส่ได้แล้วทำไมกับนบีใส่ไม่ได้ล่ะ นี่มันแปลกจริงๆเลย อ่าแต่ถ้าในละหมาดนั้นอุลามะจะขิลาฟ บางอุลามะว่า ฮารอสใส่ บางอุลามะว่าอัฟดอลใส่บางอุลามะว่ามักรุฮใส่แต่ฮารอมใส่ไม่มี อ่า แต่ถ้านอกละหมาด ไม่มีอุลามะฮุกมมักรุฮในการใส่ซัยยิดีนาสักคนหนึ่ง อ่านั่นพี่น้องจำให้ดีนะ เลยถ้าพี่น้องจะอามาลศอลาวาต ให้พี่น้องใส่คำว่าซัยยิดีนาเข้าไปด้วย อ่าอย่าศอลาวาตอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ไม่ใช่ไม่ได้นะได้แต่ไม่ดี ที่ดีอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดีนามุฮัมมัด ใส่ศอลลีใส่ซัลลิมแล้วก็ใส่ซัยยิดีนา นั่นถือว่าเป็นศอลาวาตที่สมบูรณ์ที่สุด อ่าระดับศอลาวาตสั้นๆทั่วๆไป อ่า ไม่มีมารยาทและถ้าเราเรียกนบีเราเนี่ยไม่ใส่ซัยยิดีนาเป็นคนที่ไม่มีมารยาท ถ้าภาษาบ้านบ้านเขาด่ากันไอ้นั้นน่ะลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนอ่า เราเจ็บอ่ะเพื่อว่าแบบนั้นน่ะ อ่าทำไมทำไมล่ะก็เราไปเรียกไอ้ล่อไอ้ล่ออ่าไอ้ยูนุยูนุทั้งเพื่อนกำนันยูนุสก็เรียกกำนันอะไร อ่าเขาเป็นกำนันแล้วก็เรียกกำนันแหละ มารยาทมันต้องมี อ่า <coughs> เนี่ย ไอ้คนที่ไม่ให้ใส่ไซดีนานี่ก็มาจากลัทธิในลัทธิพิเรนนี่แหละ อ่า คนในสังกัดมัซฮับเนี่ย เขาใส่ทั้งนั้นแหละ นี่แหละคนสายนี้อย่าว่าแต่เขาจะให้เกียรติกับอาเลมอุลามะสายของเราเลย ขนาดกับนบีเราคนเหล่านี้ยังไม่ค่อยให้เกียรติ และคนเหล่านี้ยังฟัตวาปะมะนบีเป็นกาเฟรแล้ว เป็นชาวนรกแล้วกิเลสว่ามันให้เกียรติกับนบีแค่ไหน และทีนี้พอวันอาคิเราะห์จะไปให้นบีชะฟาอะห์ อ่า ไปเรียกเอ้ยมุฮัมมัดมึงช่วยกูหน่อยดิชะฟาอะห์กูหน่อยดิอย่างนั้นเหรอ อัลลอฮฺอักบัรไม่มีทางที่คุณจะได้ชะฟาอะห์แบบนั้น อ่า ทีนี้ บัญชีมันมีอยู่ ทุกคำพูดที่เราพูดทุกคำพูดที่เราเรียกทุกการกระทำของเรามาลาอิกะฮ์จะจดบัญชีมีอ่ะ ว่าอ๋อ เพราะนบีดูอ๋อให้นี่นี่เวลาเอ่ยถึงฉันเนี่ยไม่เคยให้เกียรติฉันเลยนี่นบีจะช่วยเหรอ <laughs> นบีแล้วมึงไปคอกับคนอื่นแต่ไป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 ไกลๆเลยไป อ่านี่คือความเป็นจริงอ่ะ เลยเราในฐานะ อุมัตของท่าน ศอลาวาตนอกจากใส่ นอกจากสมควรที่สุดที่จะต้องใส่คำว่าซัยยิดีนาแล้วเนี่ย สมควรอีกอย่างยิ่งที่จะต้องศอลาวาตให้มากๆอ่า พี่น้องครับ คำพูดนบีอาดัมมีอยู่ครั้งหนึ่งนบีอาดัมว่าโอ้ อุมัตมุฮัมมัดนี่ อัลลอฮ์ให้เกียรติด้วยบารมี อ่าบารมีศาสดาคนสุดท้ายเนี่ย ห่างกับฉันอย่างลิบลับเลย ยังไงล่ะนบีอาดัมพูดในทำนองตัดพ้อ ว่าฉันเนี่ย ทำความผิดรูปลักษณ์ของการทำความผิดนะไม่ใช่ผิดจริง ก็คือตอนที่กินลูกคุลดี ในสภาพที่ฉันใส่เสื้อผ้าอาภรณ์งามสง่า ฉันรูปลักษณ์ในการทำผิดอัลลอฮ์เปลื้องผ้าฉันหมดเลย แต่ในขณะเดียวกันอุมัตนบีทำมัสยิดด้วยการแก้ผ้า อัลลอฮ์ยังปกปิด เห็นไหมครับ พอเรานึกถึงตรงนี้เนี่ย น้ำตาเราไหลในบางครั้ง เรารู้สึกละอายแก่ใจถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ศอลาวัตให้กับท่านเลย นะ ถามว่าทำไมล่ะเพราะในชีวิตเรานี้ ถึงแม้ว่าเราจะทำดีทำบุญมามากบาปเรามีแน่นอน แต่อัลลอฮ์ยังปกปิดยังอภัยให้กับพวกเรา เห็นไหมล่ะ อ่า เลยเวลาเราจะเอ่ยถึงนบีเนี่ย จะละวัดจะศอลาวัตให้กับนบีเนี่ยใส่คำว่าไซยิดีนาดีที่สุด คนอื่นจะไม่ใส่เรื่องของเขา อ่า แต่สำหรับเราเราใส่ เราเป็นลูกมะปะเรามีมารยาทเราก็ต้องมีมารยาท เราจะไม่เป็นลูกของคนเป็นอุมัตนบีแต่เป็นลูกทุเรียนผสมกับมะเขือเทศเลยออกลูกเป็นตัวทุเรศเราไม่เอา นะ ตาดอกบาโซเขาเรียกไม่มีบังโซ เรียกคนก็เรียกชื่อ อ่าไม่ดูว่าคนที่เราเรียกเขามีตำแหน่งอะไร อ่า